สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่หมออีกแล้วนะสำหรับนี้เป็นคลิปการพยากรณ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศี ตุลลัคนาตุลประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกสาม นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะดังนั้น การพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไป แก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรง description แก๊ปจะทิ้งรายละเอียดทุกอย่างไว้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามเพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ โอเค จริงๆอ่ะต้องบอกว่าในเดือนตุลาคมนี้เป็นเป็นช่วงเวลาที่ เสียงรถดังแก๊ปต้องขออภัยนะคะ บ้านอยู่ติดถนนใหญ่นะ นะคะ ก็แก๊ปก็ต้องกราบเรียนตรงๆนะคะว่าพลังงานหน้าไพ่ขึ้นมาชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงเดือนนี้ มันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณค่อนข้างมีความรู้สึกว่าหลายๆอย่างมันไม่ได้อย่างใจคุณไหม มันเป็นความรู้สึกว่าทำไมตัวคุณเองนั้นต้องอยู่ในโมเมนต์หรืออยู่ในสภาวะแวดล้อมที่มันไม่ค่อยโอเคเลย หลายๆอย่างบางคนกำลังอยู่ในความรู้สึกที่มันเป็น toxic ไม่ใช่แค่ว่าเรื่องราวความรักนะคะ แต่มันเป็นโมเมนต์ว่าคุณกำลังอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์เงื่อนไขของความรู้สึก ที่มันอยู่ใต้ความรู้สึกที่มันเป็นพิษ มลภาวะที่มันเป็นพิษ ความรู้สึกที่มันแย่ ความรู้สึกที่มัน down ความรู้สึกที่มันบอกไม่ถูก แต่มันรู้สึกอยู่ข้างใน ความรู้สึกที่มัน อัดอั้นตันใจอยู่ภายในใจ เป็นเรื่องราวของความรู้สึกที่ตัวคุณเองนั้นน่าจะมีความรู้สึกที่เบื่อหน่ายกับสิ่งรอบตัวไม่ใช่แค่ความรัก และที่สำคัญเลยนะคะ ในเดือนนี้ในบางท่านในบางรายอาจจะกำลังประสบปัญหาความรัก ความสัมพันธ์ที่มีการนอกใจเกิดขึ้น แล้วมาเป็นการนอกใจที่คนของคุณน่าจะไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มาเป็นความสัมพันธ์แบบลับๆ ซ่อนเร้นไม่เปิดเผยกับคนที่มีเจ้าของด้วย อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ แต่ว่าพลังงานหน้าไพ่ขึ้นบอกแกว่า เอ่อ คนของคุณนั้นอาจจะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ของใครบางคน เหมือนไปขอความช่วยเหลืออะไรจากเขาไหม ไปรับรู้เรื่องราวอะไรของเขา หรือเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ คนของคุณเดือดร้อนอะไรบางอย่าง แล้วไปขอความช่วยเหลือจากเขาคนนั้นไหมอะนะคะ ไพ่แก๊ปขึ้นอย่างนั้น แก๊ปขอไพ่หน่อยสิคะถ้าเป็นเรื่องจริง แล้วอย่างนี้ชาวราศีตุลลัคนาตุลจะทำอย่างไรคะ ถ้าในเมื่อ คนของคุณไปยุ่งกับคนของคนคนของคนอื่น ที่มีความสัมพันธ์แบบลับๆซ่อนเร้นไม่เปิดเผย และมีโอกาสไปดึงดันหรือไปรับสิ่งของข้าวของมีค่าจากเขามาเป็นของแฟนคุณด้วยนะคะ อืม เรามาดูกันสิคะว่าหน้าไพ่จะขึ้นว่าอย่างไร แปดถ้วย The Chariot The Devil The Fools สี่ไม้เท้าหัวกลับ บางทีแกต้องบอกว่าในเรื่องความสัมพันธ์นั้น บางครั้งมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันแย่แล้วมันก็เหนื่อยหนัก เหนื่อยหน่ายพอสมควรเลย แต่ในความสัมพันธ์นะคะไพ่ขึ้นว่าคนของคุณไม่น่าที่จะจริงจังกับฝั่งนั้นแต่อย่างใดและที่สำคัญเลย อยู่กันคนละที่ด้วยบางราย อยู่กันคนละอำเภอ อยู่กันคนละประเทศ อยู่กันคนละจังหวัด อยู่กันคนละถิ่นฐานบ้านกำเนิดไหม ซึ่งนาไพ่ขึ้นนะคะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แอบคุยกันเพื่อขอความช่วยเหลือกันบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทอง หรือความรู้สึกที่ เหมือนไพ่ขึ้นว่าคนของคุณไม่ได้คิดจริงจังกับฝั่งนั้น แค่ต้องการหลอกล่อหรือต้องการความช่วยเหลืออะไรบางอย่าง จริงอยู่ว่าอาจจะมีเรื่องเซ็กส์เข้ามาเกี่ยวข้อง หรือเรื่องความสัมพันธ์เชิงชู้สาว เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วไพ่ต้องการบอกอะไรอีกไหมคะ The Hermit ห้าคทา แล้วก็ได้ไพ่สามไม้เท้า ว้าว ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ลำบากใจมากนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเหมือนไม่จริงจัง แต่อีกฝั่งหนึ่งดูเหมือนว่าจะ เต็มใจมากๆที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างที่จะอึดอัด แล้วก็เป็น toxic มากๆเลยนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาคนนั้นก็จะไม่ยอมเลิก หมายถึงว่าคนของคนของคนคนของคุณที่คนของคุณ โอ้ยไม่หมองง เอ่อคนคนนั้นที่เป็นมือที่สามอะนะคะ จะไม่ยอมปล่อยแฟนของชาวราศีตุลลัคนาตุลออกมาเด็ดขาดในความสัมพันธ์นี้ เรียกได้ว่าเป็นความรู้สึกที่เก็บซ่อนเอาไว้ แล้วก็ไม่ยอมปล่อยด้วย ไม่ได้รักหรอก แต่เหมือนแบบ เหมือนเขามองว่าเป็นสมบัติชิ้นหนึ่งที่เขาลงทุนไปเยอะ แล้วเขาก็ไม่คิดที่จะให้ใครหรือเปล่าอะนะคะ อ่า บทสรุปจะเป็นยังไงคะ The Sun สี่ดาบ สิบไม้เท้า Queen of Pentacles แล้วก็ได้ไพ่สองเหรียญ คือมันก็จะอีรุงตุงนางกันแบบนี้ต่อไปนะคะ แล้วก็จะเป็นอะไรที่ ค่อนข้างวุ่นวายพอสมควรเลย เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ที่โอ้โหโคตรจะปวดหัวเลย นะคะ แล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบน่าเบื่อมากๆเลยในความสัมพันธ์นะนะ ซึ่งแม่หมอมีความรู้สึกว่าทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ นอกจากเบื่อเซ็ง แล้วก็เบื่อมากๆ เพราะสุดท้ายแล้ว คนของคุณก็จะตัดคนคนนั้นไม่ขาดด้วย เพราะว่าคนคนนั้นค่อนข้างตามใจ แล้วก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คนของชาวราศีตุลลัคนาตุลอยากได้โดยปราศจากสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลย ไม่มีก็หาให้ว่ากันเถอะ สายเปย์ที่แท้ทรูนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย แม่หมอขอฝากน้ำหอมนะคะสำหรับคนละกรุ๊ปเลือดด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากสั่งน้ำหอมมงคล ช่วยเรื่องการติดต่อสื่อสารเจรจาหรือติดต่อสื่อสารเรื่องเกี่ยวกับการงาน หรือความรักเพื่อเป็นการเสริมเสน่ห์ของเราใครที่ไม่มีเสน่ห์สามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ได้ สารสกัดของคนละกรุ๊ปเลือดนะคะ เป็นสารสกัดจากสมุนไพรสูตรลับเฉพาะของแม่หมอ เมื่อกลั่นออกมาได้หัวน้ำหอมแล้ว แม่หมอจะมีน้ำปรุงสูตรของแม่หมอเองเลยผสมอยู่ในนั้นด้วย เพื่อเพิ่มความเข้มขลังนะคะสำหรับใครที่อยากสั่งนะ แม่หมอจะมีขนาดให้เลือกนะคะ จริงๆอะแม่หมอทำขนาดเดียวแหละ เพราะว่าปริมาณน้ำหอมที่แม่หมอทำได้แต่ละกรุ๊ปบางทีมันค่อนข้างจำกัดนิดนึงอะนะคะ ก็ต้องบอกว่าปริมาตรอยู่ที่ สองมิลลิลิตร นะคะสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามแม่หมอได้ แม่หมอขายอยู่ที่เอ่อหนึ่งขวดนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท รวมส่งแล้วไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มนะคะ ส่วนตัวที่ใส่ถุงตรงนี้เดี๋ยวแม่หมอต้องส่งไปเอ่อประเทศอังกฤษนะคะ พอดีมีเพื่อนที่เป็นนักเรียนที่มาเรียนเอ่อไพ่ยิปซีกับแม่หมอเนี่ยเขาสั่งไปที่ประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็เอ่อเดี๋ยวจะมีตัวของอีกชุดหนึ่งเป็นของคนสวีเดนนะคะ ถ้าสำหรับใครที่สนใจว้ายก็สามารถติดต่อสอบถามแม่หมอได้เลย เดี๋ยวตรง description แม่หมอจะทิ้งรายละเอียดเอาไว้นะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้ว สวัสดีค่ะ